สวัสดีครับ Nano OK Fish World นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้ก็ มานั่งคุยกันวันเสาร์นะครับ คุยกับน้าโนวันเสาร์นะ ก็ผมให้ชื่อ ตอนคุยกันเนี่ย ให้คุยคุยกับน้าโนแล้วกัน เออ มันจะได้แบบง่ายๆนะครับ เรียกผมน้าก็ได้นะ เป็นน้าโนไปนะครับ ก็ อาทิตย์เนี้ย นะครับ เราเจอเรื่องปลาทองกันเยอะ พูดง่ายๆผมลงปลาทองค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยกลายเป็น อ่า เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ตอนแรกอะผมก็ลงปลาหลากหลายนะ แต่คราวนี้จังหวะช่วงเนี้ย ซื้อปลาทองเข้ามาเยอะนะครับ ซื้อปลาทองเข้ามาเยอะก็คือเอาปลาใหม่เข้ามา มันก็มีปลาใหม่ด้วยแล้วก็ปลาเก่าด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า สองอาทิตย์เนี้ยจะเจอแต่ปลาทอง เราเราก็เลยมานั่งคุยเรื่องปลาทอง แล้วก็มีคอมเมนต์เรื่องปลาทอง เออ มันเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ เราคุยเรื่องปลาทองกันดีกว่านะ เพราะว่าปลาทองเนี่ยถ้าจะคุยเป็นเป็น คือมันหลายมุมนะครับ มันหลายมุม มันไม่ได้มุมเดียวว่าซื้อมาเลี้ยงแล้วจบไม่ใช่ มันก็มีวิธีการเลี้ยงวิธีการเลือกทุกอย่างมันมันมันหลายมุมอะถ้าจะคุยมันก็หลายมุมนะครับ แต่ว่าผมวันนี้ผมจะคุยตามคอมเมนต์ดีกว่านะคุยกับน้าโนวันนี้วันเสาร์นี้ก็คือคุยตามคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมเมนต์ให้ดูว่ามีคอมเมนต์จริงไหม คือมันมีจริงก็มีแบบ พอสมควรไม่ได้เหมือนช่องดังอะไรเขามีเยอะๆเป็นร้อยๆคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ก็พอจะมีนะครับ เป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า อ่าผมก็พูดอยู่ในในช่องบ้างแล้วนะครับ แต่ว่า บางทีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไม่เข้าใจทีเดียวเพราะมันไม่ชัดเจนเออมันอาจจะไม่ชัดเจนบางทีมันเป็นแค่อาจจะดูไม่จบอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยมาคุยตามคอมเมนต์ดีกว่าเออผมมองงั้นนะมันก็ ก็ลองดูลองมาคุยกันดูเผื่อมันจะเป็นประโยชน์เอาเผื่อมันจะเป็นประโยชน์อะไรกับใครนะมา วันนี้เราจะเฟิ้มๆไปหน่อยนะ รีบนะรีบทำคลิปวันนี้ผมนั่งทำนี่วันนี้วัน วันนี้วันเสาร์นะวันเสาร์กี่โมงอ่ะนี่จะ ห้าโมงแล้วอ่ะนะครับคลิปต้องลงพรุ่งนี้แม่งโคตรสดโคตรเลียวเลยนะผมบอกเลยนะเออเป็นคลิปแบบ ตอนแรกผมนั่งอยู่แล้วผมนั่งคิดเอ๊ะจะทำคลิปอะไรดีวะเพราะมันคุย คุยกันแล้วเราก็มือใหม่หัดเลี้ยงปลามังกรจริงมันมันเยอะมันมีปลาเยอะที่เราคุยกันแล้วมีปลาเยอะที่ผ่าน เข้ามาในชีวิตผมเนี่ยมีเยอะนะครับเพียงแต่ว่าปลาทองช่วงเนี้ยมันน่าคุยเออมันน่าคุยแล้วคอมเมนต์มันน่าน่าเอามาขยายเออคุยเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะเดี๋ยวมันจะยาวนะคลิปเดี๋ยวมันจะยาวมาคำถามแรกเลย คำถามแรกเลยนี่เนี่ยจริงๆนะนี่ผมให้ดูแต่ผมปิดชื่อไว้แล้วนะเออปิดไว้หน่อยนึงนะครับ ก็ คำถามแรกพี่ครับ ปลาทองของผมซื้อมาไซส์สองนิ้ว ตอนนี้เลี้ยงนานแล้ว ทำไมมันไม่โตขึ้นเลย นะครับ ตัวมันเท่าเดิมเลยครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะ คุยกันแบบนี้นะ ผมตอบแบบนี้นะคำถามนี้นะ ก็ถ้าใครเป็นเจ้าของคลิปรู้นะ <laughs> ก็รู้กันไม่ไม่ไม่ได้เอามาประจานหรืออะไร คือ ผมเคยบอกหลายครั้งว่าปลาที่เราไปซื้อเข้ามา ไม่ว่าคุณจะไปซื้อจากบ่อโดยตรงหรือว่าคุณจะไปซื้อจากร้านตู้ปลาอะไรแล้วแต่นะครับ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ย ปลาที่มาจากบ่อเลี้ยงปุ๊บเนี่ย ด้วยปัจจัยเรื่องที่อยู่ของเขาอาหารของเขานะครับ ร่างกายของเขาจะ drop ลงทันที พูดง่ายๆ body เขาจะ drop ลงทันทีด้วยที่ว่าเรามาให้แต่อาหารปลา ถามว่าเอาแล้วเราให้อย่างอื่นได้ไหม ได้แต่คุณรู้ไหมว่าบ่อปลาเขาให้อะไรกัน บ่อปลาเขาให้อะไรมันกินนะครับ ปลาพวกนี้ถูกอัดอาหารมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ พูดง่ายๆลำไส้มันไม่เคยขาดอาหารเลย เพราะฉะนั้น การเจริญเติบโตของมันในช่วง สามสี่ เดือนก่อนออกสู่ตลาดเนี่ย พูดง่ายๆ body มันเนี่ยร่างกายมันรับสารอาหารเต็มที่มากนะครับ ผมคุยอย่างนี้มันจะได้ไม่ยาว น้องคนเนี้ยถามเข้ามาอย่างเงี้ยอ่าผมชอบคือ ปลาพวกนี้ได้รับสารอาหารค่อนข้างดีก็คือกินไข่ตุ๋นและในไข่ตุ๋นนั้นก็จะมีพวกหัวอาหาร มีพวกวิตามินมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ฟาร์มปลาเขาใส่แล้วแต่จะสรรหามาใส่กันนะครับ คืออัดปลาเขาเรียกพูดง่ายๆอัดปลาพูดง่ายๆก็เพาะออกมาเนี่ยตั้งแต่มันออกจากไข่เนี่ย ถ้าสี่เดือนคุณอัดมันแล้วปลามันขึ้นมาขายไม่ได้เนี่ยเขาก็เจ๊ง นะสี่เดือนนี่วันหนึ่งเขาหมดค่าอาหารค่าไข่ค่าไข่ตุ๋นเนี่ย โอ้โหวันหนึ่งเยอะเหมือนกันนะก็ต้องต้องเห็นใจเขาแต่คราวนี้พอมาถึงเราเราซื้อมานะครับทำไมมันไม่ไม่โตต่อโตมันโต ถ้าคุณแลกกับอาหาร แล้วอาหารถ้าพอถามว่าอาหารทำไมถุงผมใช้อย่างแพงแล้วมันก็ไม่โต คือบางทีมันต้องอัดให้ถึง เพื่อนผมมันเคยเลี้ยงผมเห็นแล้วผมก็เลี้ยงมากับตัวนี่แหละ แต่มันต้องแลกกับการที่น้ำมันจะเน่าด้วย นะ เพราะถ้าคุณให้เช้าเย็น หรือทุกครั้งที่มันขึ้นมาขอคุณให้มันกิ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 น เดี๋ยวมันก็โต โตแน่นอน ผมบอกว่าโตแน่นอน คือโตแต่จะไม่โตเท่ากับอยู่กันในบ่อ นะแล้วหลายครั้งผมจะพูดว่ามันจะหยุดเลย อย่างผมเนี่ย ผมซื้อมาปุ๊บ พูดง่ายๆ สมมุติไซส์สองนิ้ว ผมเลี้ยงไปห้าเดือนมันเต็มที่ก็สองนิ้วครึ่ง ขึ้นมาครึ่งนิ้วเต็มที่เลย ถามว่าทำไมขึ้นมาแค่ครึ่งนิ้ว ผมอยากให้มันขึ้นแค่นั้น ผมไม่ได้อยากให้มันขึ้นเยอะ แล้วผมให้อาหารแค่มื้อเดียวนะครับ ให้อาหารแค่มื้อเดียว คราวนี้คนอยากให้มันโตใช่ไหมถามว่าทำไมมันไม่โตเลยมันเรื่องปกตินะครับ มันเรื่องปกติ พอเรา มันเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนพฤติกรรมการให้อาหาร แม้กระทั่งปัจจัยเรื่องน้ำมันก็หยุดโตไปเลยนะครับ แต่มันไม่ได้หยุดโตทีเดียวนะ คือโต เดี๋ยวจะเลี้ยงไปรับรองว่ามันโต อย่าเพิ่งไปกังวลกับมัน คือมันโตแน่นอนนะคำถามเนี้ยเข้าใจนะ ประมาณเนี้ย คือเราอัดอาหารไม่ได้เท่ากับ แล้วอาหารเราอ่ะ มันไม่เท่ากับทาง บ่อที่เขาเลี้ยงมานะครับเขาเลี้ยงเป็นไข่ตุ๋นเราเลี้ยงเป็นอาหารอาหารเม็ดเนี่ย พวกสารอาหารอะไรพวกนี้มันผิดกันผิดบอกกันเลยว่าผิดกัน เพราะว่าทางนู้นเขาผสมเองมีทั้งวัคอ่ามีที่มีหลายอย่างวิตามินนู่นนี่นั่นใส่ นะครับหัวชงหัวเชื้ออะไรเขาใส่กันเต็มที่เพราะฉะนั้นมันมันจะโตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเขาต้องอัดให้มันโตเขาจะได้ขายได้นะครับพอมาถึงเรามัน drop แล้วปลาเนี่ยช่วงที่มันผ่านมือพ่อค้าเนี่ย ช่วงที่มันอยู่ในถุงช่วงที่มันอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ปลามันก็ drop ช่วงนั้นน่ะปลาทองนี่ drop นะไม่ใช่ไม่ drop นะ drop นะมันก็ตกใจมีการเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอะไรในชีวิตมันเนี่ยมันก็มันก็กว่าจะปรับร่างกายได้อีกทีแม่งก็แกนแล้วนะโอเคประมาณนี้แหละแต่มันโตขึ้นแน่นอนนะ น้องไม่ต้องกลัวคือมันโตขึ้นแน่นอนนะมาคำถามต่อไป ผมก็เริ่มเลี้ยงปลาทองชนิดแรกนะครับเป็นปลาทองฮอนดานะครับสมัยก่อนผมจำได้สีไม่ค่อยเยอะแต่ใหญ่มากวุ้นก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนสมัยนี้ครับถูกต้อง นะครับผมต้องบอกเลยถูกต้องก็อย่างที่ผมบอกผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าปลาสมัยก่อนอะ วุ้นเขาไม่เยอะตัวเขาไม่สั้นตัวเขายาวๆนะครับจะหาตัวสั้นได้ก็คือต้องหาในคอกเดียวต้องไปคัดพันธุกรรมมันมาสมมติอยู่ในตู้เนี่ยจะมีตัวสั้นๆเนี่ย จะอยู่สมมติว่าปลาร้อยตัวจะมีปลาสั้นอยู่ประมาณสักสองสามตัวไม่เยอะทรงสวยๆนะถ้าคนชอบปลาสั้นนะบางคนก็ชอบปลายาวนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้แล้วหัวมันไม่ค่อยมีวุ้นมันไม่ค่อยมีนะครับคือด้วย ปลาทองสมัยก่อนนะแค่สีขาวแดงนี่ก็ถือว่าสวยแล้ว นะครับแล้วไปเจอต้องทำให้มันเป็นขาวแดงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอแต่สีส้มนะครับและหน้าตามันก็ บูบูไม่ค่อยน่ารักนักนะครับก็ อันเนี้ยที่เท่าที่เจอมาเนี่ยถ้าเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ เห็นเขาบอกเลี้ยงปลาทองมาครั้งแรกก็เจอปลาทองแบบนี้ก็โอเคนะครับมันต้องเจอแบบนี้ถ้าย้อนกลับไป สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ คุณอยากได้ปลาวุ้นเสกได้เลยคือเดินไปร้านปลาวุ้นนะวุ้นเต็มหน้าเต็มหัวเลยคุณไปเลือกเอาเลยมันมีใหญ่เล็ก เท่าที่คุณพอใจเห็นแล้วแบบคุณชอบสายพันธุ์ไหนวุ้นหนาขนาดไหนมันมีให้หมดเขามีให้หมดอ่าต้องคุยอย่างนี้นะเขามีให้หมดอ่าคำถามนี้ชัดเจนนะคือถ้าเมื่อก่อนนะมันเลือกไม่ได้ตัวเลือกมันก็น้อยสายพันธุ์มันก็น้อยทุกวันนี้พัฒนากันมาจนแบบว่ามันก็เหมือนปลาเหมือนปลาหมอสีอ่ะทุกวันนี้ปลาไม่มีหัวไม่มี นะต่อให้ว่าวันนี้ไม่เห็นหัวมันโตมา คือเลี้ยงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันมาเองคือมันเป็นสายพันธุ์แล้วมันเป็นตามสายพันธุ์แล้วที่พัฒนาขึ้นมานะประมาณนี้นะครับก็สนุกดีนะคุยกันแนวนี้แม่งก็สนุกดีเออมาตอบคอมเมนต์แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันพอจะมีประโยชน์พอจะเห็นประโยชน์กันได้บ้างพอจะได้ใช้ความรู้เก่าบ้างอ้าวมา คำถามนี้ผ่านไปนะ อ่าคำถามต่อไป เลี้ยงยากมากครับปลาทองมันชอบป่วย ไม่รู้เป็นอะไร เอามากี่ตัวก็ดิ้งดองหมดอ่ะไอ้คำว่าดิ้งดองหมดเนี่ยผมเป็นคนนิยามให้พวกพี่นะ หรือเพื่อนๆน้องๆเนี่ยคำนิยามคือดิ้งดองของผมหมายถึงตายเออก็คือ พูดให้มันดูไม่หดหู่อะนะผมพยายามพูดให้มันดูไม่หดหู่พูดให้มันดูน่ารักขึ้นแต่จริงๆมันก็มันก็หดหู่อะแต่มันก็คืออ่าโอเคมันดิ้งด่องนะครับเข้าใจนะคือจริงๆปลาทองไม่ได้ปลาเลี้ยงยากแต่เป็นปลาที่ต้องสังเกตบ่อย นะเพราะว่าถามว่ามันเป็นปลาที่อึดไหมผมว่ามันเป็นปลาที่อึดสายพันธุ์หนึ่งเลยนะผมเลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเผื่อมันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย สามสี่ปีเหมือนกันนะสมมติคุณซื้อสิบบาทเนี่ยคุณสามารถเลี้ยงมันได้ถึง สี่ห้าปีนี่คุ้มแล้วอะตีแล้ววันละกี่บาทอะแต่วันหนึ่งไม่ถึงเป็นนับเป็นสตังค์ได้อะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณเลี้ยง สถานที่คุณโอเคไหมของผมก็ไม่ค่อยโอเคนะถ้าคนเห็นสถานที่ผมอะแม่งบอกเกิดงี้ เออตู้เล็กๆใบหนึ่งอย่างงี้หรือว่าอะไรผมมีอะไรผมก็เลี้ยงอะนี่ทุกวันนี้ผมก็ถางต้นไม้มาอุดด้วยนะเอาซิลิโคนมายาอุดเรียบร้อยแล้วผมมาเลี้ยงปลาแล้วนะคืออะไรมันก็เลี้ยงได้มันอยู่ที่ว่าคุณเลี้ยงแล้วคุณใส่ใจมันไหมดูแลมันไหมนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยคนหนึ่งที่แบบว่า ไม่ได้ดูแลมากนักแต่ผมสังเกตบ่อยเวลาปลามันมีปัญหาเนี่ยเราต้องเข้าใจมันแล้วก็ต้อง ก็ต้องพูดง่ายๆอย่างปลาสังเกตอย่างไอ้อ้วนดำเกือบแล้วถ้ามองช้าไปอีกสองวันเรียบร้อย ตายคาตู้นั่นแหละตัวมันดำๆด้วยดำปีหมีควายเนี่ยมองไม่เห็นด้วยเออแต่ผมไม่สังเกตเห็นพอดีแล้วเอาออกมานี่มันไม่ได้เป็นโรคนะไปติดกอง เออไปติดกองนี่ก็คือหลายปัจจัย แล้วถ้าเผื่อมันเป็นโรคตายเนี่ยมันต้องดูด้วยปลาเนี่ย ที่ป่วยป่วยเพราะอะไรส่วนใหญ่จะเป็นเพราะน้ำเออเราคุยกันแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเพราะน้ำ ปลาเนี่ยมันอยู่ได้เพราะน้ำนะแล้วก็ตายได้เพราะน้ำเช่นกันนะนอกจากว่าเลี้ยงมาจนแก่จน สี่ห้าปีจนมันหมดอายุไขแล้วคราวนี้ มันหลายปัจจัยแล้วมันก็เหมือนคนแก่แหละแต่คราวนี้ประเด็นอันประเด็นเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่น้ำ นะ น้ำที่มันวนไปแล้วก็มีขี้มากๆโดยที่แบบว่าปลาทองไม่ชอบน้ำวนนะผมบอกก่อนนะ น้ำที่วิ่งเข้ากองแล้ววนออกนะปลาทองชอบน้ำที่แม่งอยู่ไม่มีกองผมผมเลี้ยงมาผมจะรู้ไม่รู้นะความรู้ผมมันเป็นอย่างนั้นชอบน้ำที่ไม่มีกองเออมันชอบอยู่ในที่อย่างบ่อเกิกเงี้ยบ่ออะไรก็ได้ที่แม่งปิดตาย นะแล้วข้างล่างอ่ะ คือขี้มันอ่ะผมถึงบอกว่าถ้าเลี้ยงปลาใหญ่คุณต้องต้องต้องถ่ายน้ำบ่อยเพราะว่าขี้มันจะไม่ค่อยสลายแต่ถ้าปลาเล็กเนี่ยมันจะสลายกันทันนะข้างล่างก็จะมีตัวทำงานของเขา จะมีหนอนแดงมีอะไรของมันน่ะทำงานมีแบคทีเรียมีอะไรคอยทำงานย่อยสลายของเสียของมันเหมือนกันมันทุกอย่างมันมีกฎธรรมชาติของมันเพียงแต่ว่าทันไม่ทัน ถ้าไม่ทันไอ้ตรงขี้ข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นคาร์บอนขึ้นมาแล้วกลายเป็นของเสียขึ้นมาปลามันก็ไม่ได้ปลาคราวนี้กลายเป็นว่าน้ำที่จะให้ปลาอยู่กลายเป็นปรสิตมาอยู่แทนหรือโรคอะไรมันก็เข้ามาแทนมันเหมือนคนนะต้องการอากาศดีๆอย่างเงี้ยปลาก็เช่นกันนะเพียงแต่ว่าถามว่าแล้วปลาบ้านมึงดีแล้วเหรอก็ไม่ได้ดีแต่อยู่ในมาตรฐานที่แบบว่าอย่างผมชี้ดูอย่างคลิปเนี่ย คลิปที่แล้วก็คลิปก็ชี้ให้ดูว่าน้ำผมมันเขียวๆนะคุณดูถ้าน้ำมันเขียวมันยังโอเคแต่ถ้าน้ำดำแล้วมันก็เหมือนน้ำเน่าในคลองอ่ะ จบแล้วปลามันอยู่ไม่ได้แล้วคือมันก็ไม่ไหวอะคนอ่ะเหมือนเหมือนคนอ่ะ ถ้าคนอยู่ในที่ที่แบบว่าสกปรกมากๆมันก็ไม่ไหวนะมันก็ติดเชื้อถูกยังแต่ถ้าคนที่อยู่ในสภาพที่มันแบบ เฮ้ยกูชอบอากาศแบบนี้ชอบหนาวหน่อยก็ไปอยู่เหนือถูกไหมชอบแบบว่าชื้นๆหน่อยหรือว่าชอบแบบมีฝนบ้างก็ไปใต้ หรือชอบแบบเฮ้ยอากาศมั่วๆหน่อยอื่นๆหน่อยก็อยู่ภาคกลางเนี่ยประมาณเนี้ยเออคุยกันประมาณนี้คุยกันบ้านๆนะช่องนี้แม่งบอกก่อนนะเออคุยกันบ้านๆนะผมไม่ได้ว่านะว่าคุณเลี้ยงปลาไม่ได้ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตอนนี้ผมมองว่าต้องให้ปรับเปลี่ยนที่คุณนะ เออที่คุณบอกว่าเลี้ยงแล้วมันชอบป่วยเนี่ยอ้าวลองใหม่ลองใหม่ใจเย็นนะลองใหม่ลองซื้อมาอีกสักคู่หนึ่งเปิดใจหน่อยนะแล้วคราวนี้ไม่ว่าคุณจะใช้กระป๋องหรือกระแป๋งเลี้ยงคุณดูผมเลี้ยงปลาง่ายๆสไตล์นาโนนะจริงๆมันนาโนเนี่ยแหละเออกูก็เป็นนาโนไปดูฟังดูเท่ขึ้นมานิดนึงนะ ขอให้น้ำคุณน่ะ คือยิ่งเป็นที่เล็กนะผมผมบอกอย่างนี้นะทิกให้ง่ายๆที่เล็กมันเปลี่ยนน้ำง่ายคุณเทกับคว่ำกับมังทิ้งเอาน้ำใหม่ใส่ โอเคเลยแต่เพียงแต่ว่าคุณตั้งไว้เลยเฮ้ยเจ็ดวันเปลี่ยนทิ้ง สิบห้าวันเปลี่ยนทิ้งแล้วพอคุณทำไปเรื่อยๆจนชินคุณจะรู้เลยว่า แค่ไหนแล้วควรเปลี่ยนแค่ไหนไม่ควรเปลี่ยนเออประมาณนั้นปลาทองอ่ะน้ำเก่าไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่ถ้าน้ำเน่าอ่ะปัญหาของเขาเลยนะโอเคนะคำถามนี้ ผ่านไปไม่ต้องกลัวป่วยนะเอามาใหม่ลองใหม่ อย่าอย่าไปท้อกับมันนะมา คำถามคำถามสวัสดีครับพี่ อ่าหันกลับมาเลี้ยงปลาทองอีกรอบก็เพราะ ฟังพี่นี่แหละครับ <laughs> นี่มีห้าห้าห้อยมาด้วยผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะที่เป็นแรงบันดาลใจให้นะครับเพราะว่า อ่าคือต้องบอกงี้เลย นะครับคือบางทีบางคนเนี่ย เขามีนี่อยู่แล้วนะครับ นะทุกคนน่ะมันมันมันผมบอกเลยนะมีปลาในดวงใจอยู่แล้วประมาณนั้นแหละหรือมีแรงบันดาลใจอยู่แล้วกูชอบปลาแบบนี้นะครับหรือชอบปลาทองนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งบางทีผมเป็นแค่นำเสนอ อย่างผมทำคลิปออกมาถูกไหมพอบางแง่บางมุมผมอาจจะถ่ายแล้วคลิปมันอาจจะไปโดนใจคุณไปสะกิดใจคุณอ่ะปลามันอาจจะแบบบางทีมันเห็นมุมหนึ่งของปลาแล้วมันดูเฮ้ย เออไอแบบนี้แล้วกูอยากเลี้ยงตามน้าก็ว่าอะไรเงี้ย เออมันก็ไม่ใหญ่เรียกว่าตามผมเลยคือคุณเองคนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ผมจะพูดยากนะผมก็คืออยากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กตัวผมเองอ่ะผมรู้ความรู้สึกนี้ดีเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า มัน มันเป็นแบบว่า คือคนเลี้ยงปลาคนชอบอ่ะ ต่อให้ให้ให้รอบนี้คุณคุณคุณเลิกเลี้ยงเดี๋ยวคุณก็ต้องหามาเลี้ยงอีกอ่ะผมเข้าใจอย่างนั้นนะผมเนี่ย เลี้ยงเลิกเลี้ยงเลี้ยงเลิกเลี้ยงเลิกเลี้ยงเลี้ยง จนทุกวันเนี้ยผมขาดปลาไม่ได้ คือมันมันต้องบอกว่า มันเป็นอย่างนี้เลยคนชอบปลาเออสันดานมันเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างปลามังกรเดี๋ยวก็หาเรื่องจะไปซื้ออีกแล้วแต่ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่ากูจะเอาพันธุ์อะไรดีวะเพราะผ่านมาผ่านมาพอสมควรแล้วเจอมาเยอะแล้วก็ ก็ แต่ส่วนใหญ่ผมจะทำตามใจตัวผมเองนะยังไม่เฉลยยังไม่บอกยังไม่เจอตัวเราเราไม่คุยดีกว่ามาคุยกันวันนี้คุยเรื่องปลาทองนะก็ดีใจกับพี่นะที่กลับมาเลี้ยงปลาทองอีกทีแล้วเลี้ยงปลาให้มีความสุขอย่างที่ผมบอกก็ขอให้เลี้ยงให้มีความสุขเพราะว่า ไหนๆกลับมาเลี้ยงแล้วเนาะเออก็เอาให้มีความสุขผมว่าพี่ก็พี่คนเนี้ยถ้าดูคลิปอยู่ก็จะรู้ว่าอ่าโอเคพี่เป็นเจ้าของ เจ้าของคอมเมนต์นี้นะครับเพราะว่ามากลับมาเลี้ยงอีกรอบเนี่ยเออเพราะฟังผมจริงๆพี่ก็อยากเลี้ยงลึกๆอยู่แล้วแหละต่อให้ผม มาถ้าเผื่อไป อ่าไม่มีใครบอกพี่ก็คงเอามาเลี้ยงนะอ่าเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันมัน เอาจะเรียกกันยังไงอ่ะมันก็เหมือนอ่าอ่ะโอเคก็ถือว่าผมถือว่าผมยินดีแล้วกันนะที่เป็นสื่อกลางให้อะไรประมาณนี้ก็โอเคกลับมาเลี้ยงอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วเลี้ยงให้มีความสุขแค่นั้นแหละไม่ต้องสนใจใครนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรปลาปลาทองหัวสิง กับปลาทองฮอลันดาชนิดไหนมันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากกว่ากันประมาณนี้แหละผมเป็นคนอ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งนะผมรวบรัดตัดตอนเลย ไม่มีตัวไหนที่มันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากกว่ากันผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่า ปลาสิงกับปลาทองเนี่ยมันตระกูลเดียวกันเพียงแต่ว่าความพิถีพิถันเนี่ยคุยอย่างนี้ดีกว่า มันอึดพอกันนะถ้าเลี้ยงกันดีๆแล้วอ่ะปลาสิงอึดกว่าปลาฮอนดาด้วย ปลาสิงเนี่ยเป็นปลาที่แม่งแบบผมนี่เลี้ยงไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำเลยนะเลี้ยงบางทีน้ำนี่อยู่ปีนึง ห้าเดือนปีนึงอ่ะจนแทบมองไม่เห็นตัวเลยมันอยู่ได้แต่อย่าเลี้ยงจำนวนเยอะนะปลาปลาสิงเนี่ยผมจะเลี้ยงอยู่ประมาณสองสามตัวสี่ห้าตัวอยู่เงี้ยแล้วให้มันอยู่ในอ่างแล้วก็ต้องเป็นอ่างแบบอ่างแบบเซรามิกนะอ่างแบบอ่างหินนะนะมันจะดีมันจะชอบนะครับแล้วก็ อ่า มันไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรยากหรอกถ้าคุณเข้าใจมันแล้วอ่ะผมตอบอย่างนี้ชัดเจนไหมเออพอคุณเข้าใจกับมันปุ๊บมันก็เหมือนกันเลย มันก็มีอยู่แค่นี้เปลี่ยนน้ำให้อาหาร นะหมั่นสังเกตแค่นั้นจบถ้ามันเป็นโรคก็รักษาไปตามนั้นแล้วถ้า อ่ามันเป็นโรคแล้วตายเนี่ยต้องต้องยอมรับผมก็บอกว่าแบบมันต้องยอมรับผลว่าเราไม่ใช่หมอเราก็รักษาเท่าเราเท่าที่เรามีความรู้มีภูมิตรงนั้นแต่ก็ต้องเต็มที่กับมันแค่แค่นั้นเองนะไม่มีอันไหนเลี้ยงยากนะผมบอกก่อนนะเลี้ยงง่ายทั้งคู่เพียงแต่ว่าเลี้ยงอยู่ในจำนวนที่เราเรารับไหวนะถ้าเยอะไปเนี่ย เราจะเราจะพูดง่ายๆเราจะดูแลมันลำบาก ผมพูดเลยต่อให้เป็นฮอลันดาก็ดูแลลำบากนะครับ ถ้ามันเยอะไปมันแน่นไปนะครับปลาสิงก็เหมือนกันถ้ามันเยอะไปแน่นไปมันก็ดูแลลำบาก เพราะฉะนั้น เราใส่สักสองตัวไหมสี่ตัวไหม เอออะไรประมาณนี้ในในประมาณสถานที่มันต้องดูด้วยว่าความความกว้างของสถานที่ประมาณไหนนะมันจะง่ายจะยากก็อยู่ตรงน้ำนี่แหละเออก็อย่างที่ผมพูดกับพี่คนนั้นไปก็คืออยู่ที่น้ำ นะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรง่ายกว่า หรือไม่มีอะไรยากกว่านะครับเอาที่ความชอบของคุณ ถ้าคุณชอบฮอนดาเลี้ยงฮอนดาถ้าคุณชอบปลาสิงเลี้ยงปลาสิงถ้าชอบทั้งคู่ซื้อมาอย่างละคู่เลี้ยงอยู่ด้วยกันสี่ตัวผมว่าโอเคนะอ่ะประมาณนี้นะเออประมาณนี้นี่ที่ผมอยากตอบแต่ที่ผมพิมพ์กลับไปหาพี่เขาเนี่ยอีกแบบนึงนะ เออผมถึงบอกว่าผมอยากตอบอีกอย่างแต่พิมพ์อีกอย่างเพราะว่าผม เรียนมันน้อยผมพิมพ์ไม่ค่อยถูกหรอกบางทีคำไหนยากผมจะเลี่ยงแล้วก็ก็ตอบไปเท่าที่ว่าเราผมพิมพ์ได้เออ คำถามมันมีอยู่ประมาณนี้แหละนะแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาบอกเขาเคย เคยสมัยก่อนนะ เวลาเรานั่งดูปลานะเราซื้อปลาทองมาตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถดูได้ครั้งละเป็นสองสามชั่วโมงนั่งดูกับมันมีความสุขมากนะครับผมก็ผมก็เป็นอย่างนั้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นหนึ่งในนั้นนะครับคือสมัยก่อนปลาทองตัวหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปซื้อเข้ามาไม่ว่าจะปลาอะไรเราก็เห่อเขาด้วยความเด็กนะอ่าสมัยก่อนย้อนกลับไปสามสิบปีที่แล้วผมก็อายุสิบกว่าเนี่ยสิบสิบสองสิบสามขวบเนี่ย ซื้อปลามาตัวหนึ่งเนี่ยสามารถนั่งมองมันได้ทิ้งสองสามชั่วโมงนะครับสองสามชั่วโมง นั่งอยู่อย่างนั้นนะจนแม่ผมต้องไล่อะว่าไปกินข้าวนู่นนี่นั่นซะอะไรซะ แต่ว่าคือมันยังมีความสุขอยู่นะครับกับตอนนี้ถามว่ามีความสุขไหมกับการนั่งดูปลา ผมว่ามันมันมันหายไปเยอะ พูดได้ง่ายว่า feel นั้นน่ะมันหายไปเยอะนะครับ feel นั้นมันมัน ผมไม่ได้มโนไปเองนะมันจริงมันเรื่องจริงคือจะด้วยอายุมากขึ้นหรือผ่านปลามาเยอะขึ้น มันเห็นแล้วมันเริ่มเบื่อมากขึ้นมันก็อ่ะมันก็เป็นไปได้แต่ว่า คือถ้าใครผ่าน feel นั้นมาจะรู้เลยว่าปลาเนี่ยหาตังค์ซื้อก็ยากแล้วนะครับแล้วก็ อ่าเวลามานั่งดูมันเนี่ยแค่ปลาตัวเดียวเนี่ยมันมีความสุขมันความสุขมันพูดไม่ถูกเลย มันมีความอิ่มเอมเวลามองมองมันว่ายไปเรื่อยๆเนี่ยมองวนว่ายไปว่ายมาเนี่ย มันมีความสุขไม่ต้องไปเสพยาไม่ต้องไปอะไรอ่ะอ่ะผมพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้เลยเพราะว่ามันมันจริงๆผมนั่งเนี่ยนั่งสองสามชั่วโมงนั่งมันว่ายไปเวียนมาว่ายไปไปหามันไปมุกไปนี่กินนู่นนะมันมีความสุขเออนั่งนั้นอ่ะกลับจากโรงเรียนมาก็มานั่งดูมานั่งดูอยู่งั้นอ่ะนะจนแม่ผมไม่รู้สึกว่าผมเนี่ยเหมือนผมเป็นคน แล้วปลาเนี่ยมันทำให้ผมเป็นผมเป็นคนสมาธิสั้นนะ เออแต่ปลาเนี่ยมันทำให้ผมสมาธิยาวเป็นเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่แบบว่า ผมอยู่กับมันได้นานๆนะมองอยู่ได้นานๆนะครับก็เลยกลายเป็นว่า นะกลายเป็นว่าปลาเนี่ยอยากแนะนำเพื่อนๆให้เลี้ยงกันเถอะมัน มันไม่ได้ไม่ได้ใช้ที่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด มีอะไรก็มาคุยกัน มีอะไรก็คอมเมนต์มาแบบนี้แหละ ถ้าผมรู้ผมบอกหมดนะ ทุกอย่างมันเริ่มที่คุณ ทุกอย่างมันเริ่มที่ใจ ถ้าชอบก่อน ถ้าไม่ชอบอย่าเลี้ยง คุณไป ถ้าคุณชอบหมาคุณไม่ต้องมาเลี้ยงปลา คุณชอบแมวคุณไม่ต้องมาเลี้ยงหมา ประมาณนั้น มันต้องชอบปลาก่อน ถามว่าทำไมต้องชอบปลา จริง มันต้องชอบ ถ้าไม่ชอบคุณจะเลี้ยงได้ไม่นาน คุณจะเลี้ยงเดียวแล้วคุณก็เบื่อ นะ ทุกวันเนี้ยผมเลี้ยงถามว่าเลี้ยงมาสามสิบกว่าปีเบื่อมั้งไหมเบื่อ มันมีจังหวะที่เราเบื่อ เบื่อแล้วก็ไปอย่างอื่น ก็อย่างเงี้ย พอช่วงนี้อาทิตย์นี้ผมเห่อปลาทอง ผมได้ปลาทองใหม่มามั่ง ผมได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกมันมันมีความสุขกับปลาทอง ผมก็จะถ่ายปลาทองไปแบ่งปันเพื่อนๆดู เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่า วันนั้นวันนี้ที่เรามานั่งคุยกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า คนอื่นเขาคุยกันแล้วเนี่ย เขาปลาทองมันไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ย มันไม่เรื่องใหญ่ ปลาทองไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ปลาทองเนี่ยควรใส่ใจขนาดไหน เออประมาณนี้แล้ว เวลาคุณเลี้ยงอ่ะ ถ้าคุณไม่เป็นพูดง่ายๆถ้าคุณเลี้ยงไม่เป็นอ่ะคือพูดง่ายๆคุณไม่หมั่นสังเกตมันเวลามันตายคุณเสียดายนะปลาที่คุณแบบรักอ่ะมันจะมีเลย ผมบอกกล้าพูดเลย สมมติบ่อเนี่ยคุณเลี้ยงไว้สิบตัว มันจะมีตัวหนึ่งถึงสองตัว ตัวเดียวก่อน ที่รักมากเลยตัวนี้เห็นทุกวันแม่งมีความสุข ไอ้ตัวนี้ชอบที่สุดหุ่นมันดีคีบว่ายมันสวยนู่นนี่นั่น มันจะเป็นหัวโปรดของคุณเลย แล้ววันหนึ่งถ้าคุณทำมันตายปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้หรือมันมัน นะหรือมันดิ้งด่องไปเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า โอ้โหมันมันหดหู่นะมันมันรู้สึกว่า แล้วจะไปหาแบบนี้กลับมันก็ไม่ได้แล้ว เออ ประมาณนี้แหละ ผมกำลังสื่อประมาณนี้แล้วก็ ถามว่า ของแบบนี้มันบังคับกันไม่ได้นะ ผมก็เชิญชวนไม่ได้ จริง ๆ ผมเชิญชวนไม่ได้นะว่าเฮ้ยมาเลี้ยงปลากันเถอะ มันต้องคนชอบ คนไม่ชอบเนี่ยเขาเขาเขามองปลาไม่มีค่าเลยนะ บางทีไปเดินตามสวนตามอะไรพวกเนี้ย เขาก็ถ้าคนชอบแมวก็ไปดูแมว คนชอบกิ้งก่าไปดูกิ้งก่า คนชอบงูไปดูงู คนชอบปลาไปดูปลา คนชอบหมาไปดูหมา ไปให้คนชอบหมาบอกเฮ้ยมาดูปลาหน่อยมันไม่ดูหรอก จริง มันไม่ดู ถามว่าทำไมไม่ดูเพราะว่า ก็มันไม่ชอบอะมองไงมันก็ไม่สวย เออ มองไงมันก็ไม่สวย ไอ้คนชอบเดี๋ยวปลาอะไรแม่งก็มองสวยไปหมด มองแปลกตาแปลกหูปลานี่มาใหม่ หืม นะ เพราะฉะนั้น บ้านผมเนี่ยจะเลี้ยงสัตว์อยู่แค่ประมาณไม่กี่ชนิดหนึ่งปลา นะสองหมาเอาไว้เฝ้าบ้านนะครับ หมาเนี่ยคือ ถามว่ารักไหม คือมันก็รักนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนปลานะ มันก็รักแค่ว่า เราก็แค่ว่ารักมันให้ข้าวกิน ให้ความดูแล ให้ความคุ้มครองมันระดับหนึ่งนะครับ มันมาเล่นเราก็เล่นกับมัน ถามว่ารักมันไหมมันก็เลี้ยงมันมันก็รักแหละ แต่ไม่เท่าปลานะครับ แล้วก็ไก่ เออไก่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมเลี้ยงมาตั้ง สมัยเด็กๆแต่ไม่ได้เลี้ยงเอาจริงเอาจังอะไรนะและนี่มันคือมันมีความบังเอิญเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครดูคลิปไก่ผมไปเนี่ยไอ้ที่ว่าแม่ไก่มันเดินมาหาผมเองเนี่ยจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญเพราะแต่ผมว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญนะเขาตั้งใจมาหาผมผมก็เลี้ยงเขาไว้แค่นั้นเองพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยออกลูกเต้าแล้ว นะไปหาผัวมาเขาอีกผมนี่ก็เก่งอีกไปหาผสมพันธุ์อีกเออเออมันก็กลายเป็นแบบว่าอ่าเราก็เลี้ยงไปแต่ถามว่ามีความสุขกับเขาไหมก็เราก็มีความสุขเอาอาหารไปโปรยให้มันเห็นลูกมันนะเห็นลูกมันมากินนะ ปลาทองก็เหมือนกันเวลามันมีลูกออกมาผมก็เลี้ยงเลี้ยงจนโตหมดทุกตัวนะตัวไหนที่ตายก็ต้องยอมรับตัวไหนดิ้งด่องก็ต้องยอมรับไปตามนั้นแต่ตัวไหนที่รอดเราก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเท่าที่เราเลี้ยงได้นะครับก็มันก็มีคลิปลูกปลาทองนะย้อนกลับไปดูได้ที่แบบว่าผมไม่ได้ตั้งใจเพาะนะ มันเป็นลูกเกิดที่แบบตีกันเองในบ่อที่แบบเลี้ยงกันไว้รวมๆแล้วมันตีแล้วผมโยนสาหร่ายเข้าไปให้มันแล้วมันก็เอาไข่ออกมาผมก็เอาไข่ออกมาฟักนะครับก็ ก็โตมาได้มันก็เลี้ยงโตมาได้แล้วก็เราก็เลี้ยงไปนะครับมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเวลามันเห็นลูกมันอ่ะแล้วเราก็มานั่งปั้นลูกมันเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กจนโตนะมันก็มีความสุขนะก็ มาท้ายคลิปแล้วมันยี่สิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวมันจะนานไปก็ขอให้เพื่อนๆที่เลี้ยงปลาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ก็เลี้ยงกันอย่างมีความสุขอย่าไปเครียดเลี้ยงปลาง่ายๆสไตล์นาโนเนี่ยแหละมีกระป๋องเลี้ยงกระป๋องมีกระแป๋งเลี้ยงกระแป๋งนี่ทุกวันนี้ผมเอาไอ้ไอ้นี่นะ กระถางต้นไม้อ่ะมันเหลืออยู่อันนึงอ่ะผมว่ามาอุดรูซิลิโคนอุดมาเลี้ยงปลาแก้มลูกโป่งแล้วเออเนี่ยผมบอกว่ามีกระป๋องเลี้ยงกระป๋องมีกระแป๋งเลี้ยงกระแป๋งไม่ต้องสนใจคือคุณไม่ต้องไปเครียดอย่างนั้นอ่ะโอ้กูต้องมีตู้ห้าสิบนิ้วหกสิบนิ้วเจ็ดสิบนิ้วเลยไม่ต้อง ปลาทองขอคุณมีกระมังใบเดียวมันอยู่ได้นะมันอยู่ได้ แล้วก็ถ้าคุณมีความสุขกับมันนะแต่ถ้าคุณไม่มีความสุขก็อย่าไปเอามาก็แค่นั้นเองนะครับก็ขอให้เลี้ยงปลากันแบบมีความสุขแล้วกันเออประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องปลาอะไร จะมาคุยกันเรื่องปลาอะไรคุยนั่งคุยกับน้าโนเนี่ยเรื่องปลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับคอมเมนต์มาก็ได้ถ้าผมรู้ผมบอกหมดนะแต่ถ้าไม่รู้ที่บอกตรงเลยผมไม่เอาผมไม่คุยด้วยเพราะถามว่ามันนั่งคุยแบบนี้แล้วเราไม่มีความรู้อ่ะ แล้วเรามานั่งคุยให้เขาว่าไม่ไม่นั่งไม่เอาอ่ะเราก็ประสบการณ์ตรงๆเลยดีกว่าเออมันมีอีกปลาทองเนี่ยนะ ผมจะบอกให้ปลาทองเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางกักโรคอะไรพวกเนี้ยเออผมจะทำคลิปให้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 ดูบ่อยมากนะครับ อ่าเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยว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 เธอไปปลาอื่นมั่งเพราะอาทิตย์นี้มันมีแต่ปลาทองผมก็เลยอยากพูดเรื่องปลาทองแค่นั้นเองสนองนี้ตัวเองนะพูดง่ายๆว่าอยากเสี้ยนอยากจะพูดอ่ะก็แค่ว่าแล้วมีคอมเมนต์ด้วยเพื่อนๆคอมเมนต์มามีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมจะเอาคอมเมนต์เนี่ยเป็นหลักเพราะว่าผมถือว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ตรงนี้นะครอบครัวเนี้ยนะครับมันเดินทางมาถึงตรงเนี้ย คือคนดูเยอะนะแต่คนตามผมไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าพอช่องผมมันไม่ได้ลงทุนอะไรพาไปดูตามร้านปงร้านปลาอะไรไม่ได้ส่วนมากก็จะเป็นปลาของผมเองนะครับผมก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นคนตามมันไม่ได้เยอะแยะอะไร ประมาณ หกเจ็ดร้อย คนนะประมาณนี้แหละนะถ้าผมดูล่าสุดจำไม่ผิด หกเจ็ดร้อย คนนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะจะลุยกับ YouTube นี่นะ อยากจะสร้างรายได้กับมันนะให้มันได้นะแต่มันก็ต้องได้พันคนอะนะแต่ไม่ผมไม่รู้นะมันก็ไม่รู้แหละครอบครัวนี้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมไม่รู้หรอกนะแต่ผมก็มองว่าเออเรา เราทำตรงนี้เรามีความสุขกว่านะไอ้ YouTube หรือว่าอะไรตรงนั้นน่ะมันถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปแล้วกันนะครับถ้าใครมีน้ำใจก็นะกดซับกันมาหน่อยนะเออหรือว่ามีลูกบอกลูกกดซับมาหน่อยให้นี่มันหน่อยมีเพื่อนบอกเพื่อนแล้วกันกดซับมาหน่อยให้มันให้มันทะลุพันไปทีผมอยากรู้ว่ามันจะได้สักกี่บาทเออประมาณนั้นแหละเออ จริงๆนะเนี่ย ผมบอกตรงนะเคยเห็นคนเขาคุยกัน นะเคยเห็นคนเขาคุยกัน อ่าทำ YouTube ผ่านกดอะไรพวกเนี้ย ครั้งแรกก็ได้ สามพัน สองพันห้าร้อย สามพัน หรือพันกว่าบาทเนี่ยแหละ เชื่อไหมผม ผมได้น้ำใจจากเพื่อนๆมาเนี่ยตู้ปลา ชั้นวางปลา ที่เอามาให้ผมเนี่ยมันมันมากกว่านั้นเยอะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยผมมีความสุขกับการที่ว่าผมได้คุยพบปะผู้คนเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ที่เราเริ่มกันมาแบบเนี้ยรู้จักกันมาแบบเนี้ยนะครับก็เลยอยาก ก็ทำมันไปทำเพื่อเป็นความสุขดีกว่าเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันอุ้ยยาวคลิปนี้ยี่สิบกว่านาทียี่สิบหกนาทีนะก็ฟังฟังกันเล่นๆแล้วกันฟังก่อนนอนหรือฟังอะไรก็ว่ากันไปนะชักจะยาวเหยียดแล้วอ้าวแค่นี้ดีกว่าคลิปนี้นะขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการดูขอบคุณคนที่เข้ามาดูโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับคลิปอาจจะไม่มีสาระอะไรให้มันดูนั่นแต่ว่านะก็ตั้งใจทำ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless.
นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless.
สวัสดีจ้า
I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or